ชาวราศีมีนครับ ดวงการเงินโชคลาภครับและวาสนานะฮะ ในช่วงเดือนตุลาครับมานะครับเดือนโอ้โหเดือนสิบนะครับ มีเรื่องแน่ๆนะครับเพราะว่า ดาวการเงินเพื่อนๆนึกภาพนะฮะดาวเงินคนราศีมีนครับโคจรอยู่ในตำแหน่งมรณะ โอ้โหมีเท่าไหร่มันใช้เยอะนะ เดี๋ยวค่านู่นค่านี่ค่านั่นอันนั้นเสียนั่นพังนั่นหาย ระวังเจอมิจฉาชีพเจอคนมาขอหยิบขอยืมครับขู่ทุกอย่างครับใน เงินของเรานะครับมีคนจ้องจะเอาเงินเราไป โชคชะตาพาให้ คนหรือสิ่งรอบข้าง สร้างสถานการณ์ต่างๆโดยที่เราจำเป็นต้องใช้เงินในการแก้ปัญหา แสดงว่าช่วงจากนี้ไปนะครับระวังของบางอย่างเสียหายแตกหักร้าวพัง ช่วงต่อไปนะครับมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานแก้งานเคลียร์งานอุปสรรคคือมันมีเรื่องที่วุ่นวายนะฮะช่วงนี้จะเป็นเรื่องของการหมุนเงินใช้เงินที่หนักหน่วงเป็นพิเศษนะครับแต่อย่าเพิ่งท้อนะฮะเดี๋ยวจะมีเรื่องดีๆให้ฟัง แต่บอกก่อนว่าเบื้องต้นเนี่ย มันจะมีรายจ่ายฉุกเฉินนะ รายจ่ายฉับพลันนะ รายจ่ายที่คาดไม่ถึงนะ รายจ่ายที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามาก็มีนะฮะ นี่คือสิ่งที่เจอนะครับ มุมดาวระวังสุขภาพร่างกายนิดนึงครับมันมีดวงป่วยไข้ไม่สบาย เล็กน้อยมันก็เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ หรือว่าบางทีบางคนทำงานรายวันนะ ถ้าวันไหนไม่ทำงานนะครับก็ไม่ได้ตังค์ เนี่ยครับก็ต้องให้ดูแลร่างกายดีๆ เพราะทุกอย่างมันเกี่ยวกับเงินหมดนะครับ แสดงว่ามันจะมีช่องทางการใช้ การหมุนหรือรายจ่ายที่มันออกแบบที่เราไม่คาดการไว้ที่เราไม่ได้คาดการไว้นะ มีเข้ามาแน่ๆนะครับ แล้วไม่ใช่ไม่แค่ทางสองทางเผลอๆสามสี่ทาง ช่องทางต่างๆที่เราไม่ได้คาดการไว้นะครับ ของบางอย่างเสียหายพังบางทีเราก็ไม่ได้คาดการไว้ หรือบางทีมีเหตุของบางอย่างหมดพอดีนะครับในบ้านเราก็ต้องซื้อใหม่ อะไรเงี้ยนะครับคือมันจะมีเหตุปัจจัยให้ต้องใช้เงินเป็นพิเศษนะครับในทุกมิติ แต่ข้อดีครับเจาะดาวถึงแม้ รายจ่ายจะเยอะนะครับ เงินยังเข้าเป็นระยะดีอยู่นะครับแต่ว่ามันก็จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่า ดูทรงแล้วค่าใช้จ่ายจะเยอะกว่า เงินที่จะรับนะฮะฉะนั้นก็ต้องเตือนครับอุดรอยรั่วได้ก็อุดรอยรั่ว อะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อก็เบรกเบรกเบาๆนะฮะเพราะมันจะมีเหตุปัจจัยเรื่องของการหมุนแล้วก็ใช้เงินหนักหน่วงขึ้นเป็นพิเศษ มูดาวการเจรจาเด่นครับอ่าปากเป็นเอกได้เป็นโทสิครับถ้าอย่างนี้ เผื่อเพื่อนมีไอเดียครับอยากจะพูดคุย เรื่องสำคัญสำคัญอะไรกับใคร มีเกณฑ์สำเร็จ อยากจะเจรจาเรื่องผลประโยชน์ต่างๆนานามีเกณฑ์สำเร็จอ่าก็ดีสิ ใช่ไหมครับไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องไม่ดีครับมันก็มีเรื่องดีๆด้วย ข้อสำคัญอีกประการครับระวังคนโกงนะเอาเรื่องที่ต้องระวังบ้างนะครับ ระวังคนคดโกงมีนะครับ แล้วการเงินช่วงนี้โคจรนะฮะ อยู่ในตำแหน่งมรณะนะครับระวังเรื่องของเงินเรียกว่า โดนหลอกโดนโกงนะครับด้วยข้อมูลต่างๆหรือความเชื่อ บางทีเราใช้เงินแบบ งงเหมือนกันนะฮะให้เขาไปได้ยังไง โอนเขาไปได้ยังไงนะครับนี่ฮะเพราะอะไรที่เพื่อนๆจะต้องโอนหรือให้อะไรใคร คิดหน้าคิดหลังนะครับสิบแปดตลบเลยนะครับเพราะว่า เราจะได้รู้ว่า มีมุมมองไหนที่เขาเอาจะไปใช้ผลประโยชน์เรื่องอะไรก็ตามนะครับฉะนั้นช่วงนี้ ก็ต้องระวังนะครับคือเรื่องของเงินใครกู้ยืมคือเรื่องของเงินใครมาหลอกลวงคือเรื่องของเงินใครมา ทำท่าจะดีแล้วก็อยู่ๆก็หักเรื่องของเงินออกไปหรือว่าอยู่ก็ ไม่ คือพูดอย่างทำอย่างนะครับรับปากจะเอาเงินให้เราก็ไม่ไม่ทำตามก็มีว่าไปนะหลายเรื่องนะฮะในเรื่องของการใช้เงิน หรือรายจ่ายฉุกเฉินนะครับมันจะมีเรื่องแบบนี้เข้ามาเป็นระยะนะครับ มาดูต่อครับระยะนี้ครับอันนี้ต้องเด่นเรื่องของใครที่ค้าขายครับ มีโอกาสทำกำไรพิเศษนะ จะจะต้องจัดโปรโมชั่นหรือโปรโมชั่นเก่าๆนะฮะสินค้าที่เคยดังสินค้าที่เคยดี สินค้าที่เคยขายได้ช่วงนี้เอามาปรับปรุงดัดแปลงอะไรบางอย่างได้นะฮะเผื่อมีไอเดียอะไรบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมเข้ามา มันเป็นช่วงที่ ใช้ความแปลกใหม่ขายได้ กับความเก่าแก่โบราณขายได้นะฮะ ฉะนั้นเผื่อเพื่อนๆจะค้าขายอะไรก็ตามก็ ดูอะไรที่มันทันสมัยนะครับหรือไม่อะไรที่มันเป็น เก่าแก่แต่มีคุณค่าไปเลยก็ดีนะครับโอเคนะ ประการต่อมาครับพื้นดวงนะครับ ระยะเนี้ย ดวงเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายบ้านและครอบครัวนะครับมารัวๆนะครับอะไรที่ไม่คาดคิดมาเฉยครับมันก็เหนื่อยหน่อยนะฮะเออไม่คาดคิดรายจ่ายตัวนี้มาด้วย อ่ารายจ่ายตัวนั้นของคนในครอบครัวมาด้วยคือเนี่ยคือสิ่งที่ก็ต้องเตือนครับว่ามันจะเจออารมณ์ของคนใกล้ตัวใช้เงินเยอะ เราก็อย่าเพิ่งไปเครียดนะครับบางทีเราจะไปต่อว่างั้นก็คุยดีๆด้วยกันฮะ บางอย่างอาจจะพอคุยได้นะครับฉะนั้นช่วงนี้ถ้าต้องเตือน ก็คือเรื่องของนี่ครับ เออว่าไปนะผมลืมบอกฮะหนี้สินนะฮะเออค่าใช้จ่ายฉุกเฉินฉับพลันมาเรื่องหนี้สินมาด้วยนะครับแต่ข้อดีคือมีเงินพิเศษเข้าบางคนถูกหวยบางคนลงทุนสำเร็จบางคนผู้ใหญ่เมตตาหรือบางคนเงินเก็บเอามาใช้นะครับนั้นโดยรวมเนี่ยมันเป็นกระแสการเงินที่เข้าแรงออกแรงนะฮะ นี่คือจุดเด่นเลยนะครับแบบชัดเจนมาก เงินเออเข้ามามากกว่าปกติเอาเลยจ่ายก็ดันออกมามากกว่าปกติมันก็ชนกันนะฮะ อย่างน้อยมันแปลงเป็นทรัพย์สินก็ได้ครับบางทีเราซื้ออะไรไว้ มันเป็นของที่มีค่ามีราคานะฮะโอเคมันก็อาจจะเป็น ทรัพย์สินที่อนาคตมันแปลงเป็นเงินทองได้นะครับ ประการต่อมาครับเพื่อนๆครับในช่วงนี้นะฮะ มุมดาว ระวังคนกู้ยืมนะครับ มันจะมีเหตุให้คนกู้ยืมนะครับ ยืมหน่อยอ่า ยืมแป๊บเดียวนะครับเป็นเพื่อนเจอไหมยืมแป๊บเดียว เดี๋ยวก็มือคืนแล้วนะครับสุดท้ายก็ผ่านไปเรื่อยก็มีนะฮะฉะนั้น อารมณ์ของใครกู้ยืมระวังได้ไม่ไม่ได้คืน คือไม่ใช่ทุกคนต้องเป็นแบบนี้ แต่ว่าหลายคนรอบตัวเราช่วงนี้ถ้าให้ยืมเงินแล้วเขาจะมีอาการแบบนี้ โอเคนะครับ และประการต่อมาครับมีโชคฟุกๆนะเออว่าไปนะฮะอย่าเพิ่งมองแต่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงผมรู้ว่า มันมีโชคลาภที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะฮะ มีเงินพิเศษหรือมีรายรับพิเศษมีอะไรที่เขาว่าพิเศษเกิดขึ้นนะฮะ ก็ดีนะครับ มันมีข้อพิเศษไม่พอมีผู้ใหญ่เมตตาอะไรอันนี้ดี ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาเมตตานะครับผู้ใหญ่พอจะพึ่งพาได้ไว้วานช่วยได้หรือที่ปรึกษาได้นะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะ การต่อมาครับ ช่วงนี้นะครับ มีเขาเรียกว่าเป็นราศีนะครับที่มีความ เติบโตด้วยปัญญาวัย เพราะฉะนั้นชาวราศีนี้พอ อายุเริ่มวัยรุ่นเนี่ยเออมีความฉลาดนะครับฉลาดทั้ง ไอ คิว เอ คิว อะไรมากกว่าปกติ ก็โอเคนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยสื่อว่าในระยะนี้นะมุมดาว ถ้าจะทำอะไรก็ตาม ทำได้เลยนะครับไม่ต้องรีรอ ไม่ต้องเอ๊ะต้องดูเรื่องยามดีหรือต้องดู เขาบอกเดือนนี้เดือนธรรมดาเดือนหน้าดีขึ้นหน่อยเดือนถัดไปดีที่สุด เอาเดือนนี้เลยนะครับเมื่อไหร่ที่จังหวะดาวมันดีก็จะบอกว่าดีนะครับก็ทำการมงคลได้ทุกสารพัดเพราะฉะนั้นเผื่ออยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษสามารถทำได้นะครับ โอเคนะแล้วก็ มีดวงมีข้อของเครื่องใช้มีคนซื้อของใช้หรือของอะไรบางอย่างให้เราก็โอเคทำให้เราปลื้มและ จังหวะดาวนะครับเรื่องของ การค้าขายนะครับใครค้าขายครับช่วงนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสเยอะๆนะ มุมดาวนะครับในเรื่องของคนดีกับเราด้วยนะฮะหรือว่าคุยดีกับเราด้วยครับบางทีมาจากรอยยิ้มนะครับ โอเคนะฮะ ดูต่อครับเรื่องของโชคฟลุกมีครับใครที่ต้องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโอกาสได้กำไรพิเศษแต่ว่าเขาว่าพิเศษคือไม่ใช่ทุกคนก็ต้องถูกนะฮะเพียงแต่ว่ามีโอกาสทำกำไรพิเศษได้นะครับในช่วงนี้มาแน่ๆแล้วก็เรื่องของอุปกรณ์การทำงานครับช่วงนี้ มันจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องอุปกรณ์การทำงานจุกจิกจุกจิกเยอะหน่อยนะครับไอ้นั่นเสียนั่นพังนั่นหายนะฮะ ก็เตรียมความพร้อมในเรื่องนี้ด้วยนะครับสุดท้ายครับเพื่อนๆครับ ช่วงเดือนนี้นะครับ ค่าใช้จ่ายจะเยอะกว่าปกติระวังมิจฉาชีพ ถ้าเราอุดรอยรั่วเรายังไม่ซื้อเรายังเบรกไว้ก่อนอะไรที่มันจำเป็นก็ใช้ที่มันจำเป็นก่อนเงินจะเหลือนะเพราะเรารู้ดวงล่วงหน้านะฮะ ใช้เกิดประโยชน์นะครับรายจ่ายมารัวๆเลยนะฮะ อะไรที่ไม่คาดคิดมาเรื่อยๆนะฮะหรือต้องเป็นรายจ่ายทั้งนั้นนะครับ เราจะได้เตรียมการล่วงหน้าไว้ไม่ต้องเครียดนะครับจบครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ มีความสุขมากนะครับเรื่องเงินทองก็ขอให้มีความเฮงด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ